ปลาทูมาแล้วครับปลาทู อันนี้ก็น่าจะกินนะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้าๆและทุกท่านครับ ที่ชอบและรักในการตกปลาครับผมพบกับผมนพรมือเก่า ครั้งครับวันนี้ที่หมายนานๆมาสักครั้งฮะหมาย คลองห้าครับผมเลยตชดมาไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงฮะลงคันไปได้ประมาณสักสิบนาทีนี่แหละมากันนะกรุงฮะเดี๋ยว คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจมาหมายเนี่ยฮะไป ไปที่หมายอ่าคลองหกคน คนเยอะมากครับวันนี้แต่ปลาไม่เข้าฮะถามหลายท่านก็เงียบๆไปเจอน้าแมวด้วยเมื่อกี้เจอน้าแมวน้าก๊อฟด้วยนะครับ ก็เล่นที่นั่นประมาณร่วมชั่วโมงที่ปลานิลมาแต้มหนึ่งก็เลยย้ายหมาย ครับวนไปวนมาก็เลยมาเจอคลองห้าฮะเห็นไม่ค่อยมีใครตกนี่นะท่านหนึ่งเหมือนกันเข้ามาทักทายก็ ไม่มีใครฮะมีรู้สึกสนามกอล์ฟจะมีอยู่เจ้าหนึ่งมั้งเห็นนักกรุงเขาขับรถมาเจอนะครับเมื่อกี้ทางทางเข้าทางสนามกอล์ฟนะครับ โอเคฮะก็ลองติดตามดูเมื่อกี้ได้ปลานิลมาแต้มหนึ่งฮะประมาณสักสี่นิ้วได้มั้งกับตะเกียบเล็ก ลงไปได้ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับไม่เกินนี้โอเคฮะอย่าให้ดูสภาพหมายครับ ฮะรถก็จอด ข้างๆฮะไม่เกินเส้นขาวนะครับผม นะครับจอดได้ครับ อันนั้นก็รถนักกรุงครับ อ้าวประตู มากับประตูครับนั่งกินข้าวเที่ยงกันที่นี่ครับนะฮะกับข้าวก็มีส้มตำมีไก่มีอะไรเงี้ยฮะ ผมลงไปทางนี้นะครับลงไปทั้งหมดหกคันครับ น้ำไหลเฉยๆฮะน้ำก็น่าจะมาจากคลองรังสิตฮะน้ำไหลเฉยๆ นักกรุงก็ลงฝั่งนี้ อันนี้ สายเบสฮะรอบเบสหมดครับของนักกรุง นี่ครับ เรามีสปินอยู่คันหนึ่งอ่ะนักกรุง อ้าว นักกรุงคนเดิมครับ
คนเก่าคนเดิม
คนเก่าคนเดิมแต่ไม่ปลาก็ยังว่าแล้ว ไม่ไม่มีใครตกฮะก็ลองดูฮะมันได้ปลานิลมาแต้มหนึ่งก็โอเคแล้วเมื่อกี้ เผื่อฟุกได้อีก อ่ะประมาณนี้ครับผม แรงครับปลานิลครับ ไอ แดดเดียวฮะไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียน ปลานิลแดดเดียวไม่แต้มครับ ตะเพียน นานๆกินครับ ตะเพียน ปลานิลบ้าง เพียนน้อย ครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะฮะก็ใช้เวลาตกไปชั่วโมงหนึ่งพอดีครับ ปลาก็ค่อนข้างจะกินห่างครับก็มีตะเพียนปลานิล แต่ก็ถือว่ามันมาเทสหมายครับเพราะว่าหมายนี้ไม่ค่อยมีใครมาตกเท่าไหร่ช่วงนี้ปลามันไม่เข้านะแต่ถือว่าน้ำก็ยังโอเคไหลเบาๆมาจากรังสิตนะครับมุ่งไหลย้อนกลับไปทางระพีพัฒน์นะฮะ ตอนนี้ก็ครึ้มๆนะครับฝน ฝนก็เหมือนจะตกตอนช่วงเย็นๆมั้ง โอเคฮะเดี๋ยวตามลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ เก็บทุกแต้มครับวันนี้ปลากินหางฮะเดี๋ยวนับแต้มกันครับปลากินครับ ตะเพียนเล็ก เอาตัวเลย ตะเพียนตะเพียนตะเพียน ปลานิล ไข่แดดเดียวครับฝนก็จะมานะครับ อยู่ไม่อยู่ กดอย่างแรงแต่ไม่อยู่ กดอย่างแรงเลยแต่ไม่อยู่ครับ เนี่ยเหรอ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ปลาใหญ่ขึ้น โอ้ย ปลานิลเล็กครับ ก็ทยอยเก็บคันแล้วฮะ ตอนนี้น่าจะประมาณสัก บ่ายสองโมงกว่าเกือบบ่ายสามแล้วมั้งผมไม่มั่นใจฮะเดี๋ยวดูเวลานิดนึง ฝนมืดมาเลยฮะ น้ำแป้งนะครับผม ครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงพอดีเลยฮะก็ใช้เวลาตกไปสามชั่วโมง กับหมายคลองห้าฝั่งคลองหลวงฮะเลยตชดมาไม่ไกลเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับปลาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ อ่ามาดูตรงนี้หน่อย เนี่ยครับ มันก็เป็นปลาไซส์เล็กนะฮะน่าจะได้ประมาณสัก ยี่สิบแต้มได้ครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ทอดนะครับ นะก็ผลงานก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยว ถามนักกรุงก่อนแกจะไปทอดแต้มเดียวก่อน <laughs> นะฮะก็ถ้านักกรุงเอาก็อย่าให้นักกรุงไป ก็ฝากไปด้วยให้กับเหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะมีขายที่ร้านตลาดพระลูกคลองสองร้านตะวันฟิชชิ่งร้านทวีโชคคลองแปดตรงข้ามกับหมู่บ้านแก้วขวัญนะร้านริมคลองสามติดติดกับปั๊มปตทนะครับผม โอเคฮะประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ อะไร